สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับช่อง aen channel นะครับในส่วนของการหัดเล่นพิณพื้นฐานเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ผมจะนำเสนอหรือว่าแบ่งปันในส่วนของการหัดเล่นที่เล่นให้มันฮาวนะครับ หรือว่าเล่นให้มัน ฮึกเหิมประมาณนี้นะครับผมจะเล่นข้างในนะครับ จะเอาแค่ช่องในนี้นะครับในนะครับ ก็ตั้งแต่ซอลลานะครับ แล้วก็โด เอาแค่นี้เนาะอาจารย์เอาง่ายๆนะครับ ซอลลาโดนะครับ ผมจะเข้ามาขยี้ก่อนนะครับ นี่ครับ สะบัดก็ได้ไม่สะบัดก็ได้แล้วแต่ ก็ขึ้นเลยประมาณนี้นะครับอ้าวมาดูที่มันขึ้นประมาณไหนยังไงนะครับ ขึ้นประมาณไหนยังไงลองดูนะครับ เริ่มเลยครับ ง่ายๆอาจารย์ง่ายๆก็คือ มาเริ่มต้นที่ซอนนะครับลาแล้วก็โดนะครับช่องที่ เท่าไหร่อ่ะช่องที่10 11นะครับ แล้วก็13นะครับ เล่นแค่นี้ อาจารย์ดูนะครับ ง่ายไหมครับโน้ตไม่เยอะนะครับโน้ตไม่เยอะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ง่ายๆนะครับ ก็คือ เวลาเราเล่นไวสำเนียงมันก็จะได้นะครับ แต่ถ้าเราเล่นช้าสำเนียงก็จะไม่ได้ว่างั้นเถอะนะครับ เอาง่ายๆนะครับ เริ่มครับ ก็คือซอนดีดซอนกดที่ซอนนะครับ ช่องที่10นะครับ กดที่ซอนไว้แล้วก็ ดีดซอนแล้วก็ตบมาที่ลา มันก็จะกลายเป็นซอนซอนลาอะไรครับ แต่มันกล่อนเสียงก็คือ พอมันกล่อนเสียงลงไปมันก็จะเบา มันก็จะกลายเป็นเสียงเดียวนะครับ ก็คือดีดซอน ได้โน้ตลาด้วยนะครับ ก็คือซอนลานั่นเองนะครับซอนซอนซอนลาซอนลาซอนโดซอนลา ซอน โดซอนลาซอนโดซอนลาซอนโดซอนโด ซอนลา ซอนโด ซอนลาซอนโด นะครับ วิธีการก็คือมันซอนลาซอนโดนะครับซอนลาซอนโดซอนลาซอนโดนะครับ ประมาณนี้ อาจารย์ก็ไปฝึกแค่นี้เองนะครับ แต่ว่าวิธีการที่ให้มันสมบูรณ์เลยจริงๆ ถ้าจะให้มันห่าวจริงๆหรือว่ามัน ฮึกเหิมคึกคืนจริงๆนะครับ มันก็ต้องมีเทคนิคนะครับ เวลาอาจารย์เล่นตรงนี้นะครับ ที่ผม แบ่งปันไปกันไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะว่าเล่นประมาณนี้ ซอนลาซอนโดซอนลาซอนโดนะครับ พอซอนลาซอนโดเสร็จปุ๊บพอชำนาญหรือว่าคล่องแล้วอาจารย์วิธีการเล่นให้มันห่าวเมื่อสักครู่มันเล่นมันห่าวๆใช่ไหมครับ นี่คือวิธีการเล่นแบบมี 2-3 วิธีการเล่น แต่ว่าผมจะแนะนำ วิธี2วิธีก็แล้วกันนะครับ ให้มันห่าวขึ้น ก็คือสมมติว่าเราเล่นคล่องแล้ว ซอนลา ซอนโดซอนลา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 ซอนโดโดซอนลาซอนโดซอนลาซอนโด วิธีการนี้คือเล่นให้มันกระชับนะครับ ก็คือมันจะเพาะอีกแบบนึง เห็นไหมครับ นี่วิธีแรกนะครับ วิธีที่2ก็คือให้มัน ดูเวิ้งว้างแล้วก็แบบ เขาเรียกอะไรนะเวิ้งว้างแล้วก็ ให้มันอ่อนช้อยนะครับ ก็คือยกนิ้วสูงนะครับ ยกนิ้วสูง เอาใหม่ นะครับ ใช้นิ้วก้อยก็ได้นะครับ หรือว่านิ้วนางก็ได้นะครับ ถ้าถนัด วิธีการก็คือยกนิ้วให้สูงนะครับ เพื่อให้มันอ่อนช้อยนะครับ ก็คือทั้งห่าวทั้งอ่อนช้อยรวมกันนะครับ ก็คือคุ้มเลยในคลิปเดียวนะครับ ได้ทั้ง 3-4 แบบเลย ดูนะครับ อันนี้กรณีที่คล่องแล้วก็เล่นประมาณนี้นะครับ แต่ถ้ายังไม่คล่องก็ คลิปนี้สั้นๆโน้ตน้อยๆแต่ว่ามันจะเป็นปัญหาตรงที่สลับนิ้วเท่านั้นเองสำหรับแจ๊สพิณหน้าใหม่ก็จะมีปัญหาตรงนี้ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผม ก็ตามนะครับ ตั้งแต่เมื่อก่อนที่ซ้อมก็ประมาณนี้มีปัญหาตรง การสลับนิ้ว ฉะนั้นนี่วิธีการฝึกง่ายๆ ก็คือฝึกช้าๆที่สุดเท่าที่จะช้าได้นะครับ พอช้าเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะพอคล่องแล้วค่อยขยับ เพิ่มความเร็วขึ้นไปนะครับ เพิ่มความเร็วขึ้นไป จากที่ประมาณนี้นะครับ จากประมาณนี้ ก็ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับคลิปนี้สั้นๆนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ